สวัสดีครับพบกับบ่าวโหลนครับ มาเบิ่งมะขามอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้อยู่ในถุงดำเมื่อก่อนครับ หากหลักธรรมชาติ มันดังก็แก๊ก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 ยังไงครับ ห้องเก้าอี้ไว้ ผมพิจารณาแล้วว่าผมจะเอาต้นใหญ่นี่ออก โทษ โทษจังใด แต่ว่ามันโมเมนต์ว่าโทษเชิงโทษดอกเขาเขาคัดกิ่งเอา เอากิ่งที่มันมี มีไห่นะครับ กิ่งหน่อยนี่ก็ม้อนใหญ่บันได แต่ก็คือสิแตกให้ดอกก็น่าครับ ผมจะตัดตัดออก แล้วเอากิ่งน้อยๆนี่ไว้ กิ่งในมือผมนี่ครับ ตัดกิ่งใหญ่ออกเลย เพราะว่า เราต้องการกิ่งที่ ต่ำที่สุด น่าจะบ่ตายครับ กิ่งนี้ผมตัดออกครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเลือกครั้งนี้คือ มันก็มาทางนี้พอดีนะครับ เป็นแบบนี้ครับ อยู่ปลายนิ้วผมนะครับ หากมีสองเส้นสามเส้นอยู่ฝั่งนี้ครับ หน้าไม้ก็สิอารมณ์อารมณ์นี่แหละครับ ไอ้ต้นมันยังกันใหญ่ครับเดี๋ยวดึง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 อะไรไป จะเป็นแนวใดก็ คอยว่ากันอีกเรื่องนึงครับ เดี๋ยวเก็บหัวเคียงใหม่กันครับ การหนีบแนวนี้บ่บ่แนะนำครับ คีมอาจสิหักได้ คือสิได้ประมาณนี้ครับ ตัวน้อยนี่ผมก็สิ เด็ดยอดไว้คือกัน ลูด คือสิบ่ได้เข้าหรอกครับตัวน้อยนะครับสิปล่อย เข้าตัวตัวใหญ่นี่ไว้ครับ ประคองทิ่มไป มันเลี้ยงลำต้นไว้ก่อนครับ มือสิบังครับ ต้นไม้อาจจะยังบ่งามครับ สำหรับคนหัดเฮ็ดใหม่ เล่นใหม่บ่ได้ซื้อวัตถุดิบ ปลูกเองเพาะเองเล่นเอง <laughs> ศึกษาเองไปเรื่อยๆครับ ยังบ่ได้ไปเบิ่งของไผดอกครับกับเบิ่ง เบิ่งแต่พังผ่านผ่านทาง YouTube อย่างเดียวครับ เบิ่งช่องของผู้นั้นผู้นี้ คือช่องของครูบาอาจารย์ตอนนั้นแหละครับ ตั้งไว้ในนี้ก่อนครับ ตัดลายเดี๋ยวใส่ฮัก ตายซ้ำ <laughs> เอาเนาะครับ คลิปสั้นๆพามาเฮ็ดต่อ แต่ตามจริงเขาเล่นเออบ่เล่นได้แล้วบ่ก็ใกล้เคียงแล้วครับ เกือบซ้ำนิ้วก้อยแล้วครับต่อกันก็ได้ เนาะ แต่ว่าแผลผมบ่ได้ทาหยังหรอกครับ ผมสิปล่อยจั่งซี้ล่ะ เป็นซากเป็นเจ้านั้นไปโลด เนี่ย ฝากไว้นะครับ ช่องน้อยๆ กดให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ ไปครับ สวัสดีครับ